สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้มาเรียนรู้ในรายวิชาสังคมศึกษากับคุณครูศศิธร ปัชชามูล ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้ขึ้นหัวข้อเรื่องรายได้และรายจ่าย ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนักเรียนมาเข้าใจในเรื่องการประกอบอาชีพสุจริตของครอบครัวกันก่อนนะคะ การใช้ชีวิตของคนจะต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆ จึงต้องประกอบอาชีพเพื่อหารายได้ นักเรียนสังเกตคุณพ่อคุณแม่ไหมคะว่าทำไมต้องมีอาชีพ ทำไมต้องทำงาน การประกอบอาชีพจะแตกต่างกัน เพราะแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกัน วันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่น คุณ A A เรียนวิทยาศาสตร์ ได้ดีจึงเลือกเป็นคุณหมอ B B ถ่ายภาพสวยจึงเลือกเป็นช่างภาพ หรือว่า C C ทำอาหารอร่อยจึงเลือกเป็นแม่ครัวหรือว่าเป็นเชฟ คืออาชีพของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอยู่ที่ความถนัดและความเก่งในด้านนั้นๆของแต่ละคนค่ะ การประกอบอาชีพสุจริต อาชีพสุจริตคือ อาชีพที่ไม่ผิดกฎหมายและไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น เป็นการหารายได้ที่เหมาะสมกับทุกคนนั่นเองค่ะ รายได้ของครอบครัวคืออะไร ก็คือค่าตอบแทนที่ได้จากการทำงานของคนในครอบครัว อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ รายได้ประจำก็คือรายได้ที่ได้เท่ากันในทุกเดือน รายได้จากการผลิตก็คือรายได้ที่ไม่คงที่ได้มาจากการผลิต เดี๋ยวคุณครูจะ อธิบายเพิ่มเติมในสไลด์ต่อไปนะคะ รายได้เสริม รายได้ รายได้เสริมคืออะไร รายได้เสริมคือรายได้ที่นอกเหนือจากรายได้ประจำ ก็คือเป็นรายได้ที่ได้จากการทำงานในทุกๆเดือนแล้ว ยังมีรายได้เสริมของ ของแต่ละคนที่ เราทุกคนสามารถหาเองได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูต่อไป ยกตัวอย่างอาชีพที่มีรายได้ประจำนะคะ อย่างเช่น อาชีพคุณครู อาชีพนักข่าว อาชีพตำรวจ มีอาชีพอะไรบ้างคะที่เรียนรู้จักกัน หรือว่าอาชีพพนักงานออฟฟิศ อาชีพทหารตัวนี้จะเป็นอาชีพที่มีรายได้รายได้ประจำ จะมีรายได้ทุกๆเดือนนะคะ ต่อไปอาชีพที่มีรายได้จากการผลิต ยกตัวอย่างเช่น อาชีพชาวไร่ชาวนา อาชีพพ่อค้าแม่ค้า อาชีพช่างตัดผม อาชีพที่มีรายได้จากการผลิตจะมีรายได้แต่ละเดือนแตกต่างกัน อยู่ที่รายได้จากการผลิตนั้นจะได้มากน้อยเท่าใดในแต่ละเดือนนะคะ บางวันอาจจะได้น้อย บางวันอาจจะได้มาก ต่อไปอาชีพที่มีรายได้เสริมยกตัวอย่างเช่น คุณครู คุณครูทำงานโรงเรียนอาจทำอาชีพเสริมโดยการเป็นติวเตอร์ออนไลน์ หรือขายของออนไลน์ตัวนี้จะเป็นอาชีพเสริมนะคะ ที่ทุกคนทำได้ ต่อไปรายจ่ายของครอบครัวคือ เงินที่นำไปซื้อสินค้าและบริการต่างๆในการดำรงชีวิต จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนสมาชิกและนิสัยของคน รายจ่ายของครอบครัวที่ต้องใช้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหาร ค่ายารักษาโรค ค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา ในส่วนนี้ทุกครอบครัวจะต้องใช้มากน้อยอยู่ที่สมาชิกและการใช้ของแต่ละครอบครัวนะคะ ยกตัวอย่างรายรับรายจ่ายของตนเองนะคะ ตัวนี้คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนได้เข้าใจนะคะ รายรับได้รับเงินจากคุณแม่ไปโรงเรียนจำนวน หกสิบ บาท ยกตัวอย่างรายจ่าย รายจ่ายนะคะ นักเรียนอาจซื้อข้าวผัดและน้ำแดงจำนวน ห้าสิบ บาท นักเรียนได้เงินจากคุณแม่ไป หกสิบ ซื้อข้าวผัด แล้วก็น้ำแดง ห้าสิบ นักเรียนคงเหลือเงินกี่บาทคะ เหลือเงิน สิบ บาท สิบ บาท ในส่วนนี้นักเรียนสามารถออมได้นะคะ เงิน สิบ บาทออม สิบ วันนักเรียนก็ได้แล้ว หนึ่งร้อย บาทนะคะ รายรับที่เหมาะสมและไม่เหมาะสม คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะ รายรับที่เหมาะสม เงินที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาโรงเรียน เงินที่ได้จากการทำความดี เงินที่ญาติผู้ใหญ่ให้ เงินที่ได้จากการทำงานพิเศษ รายรับที่ไม่เหมาะสม เงินที่ได้จากการทำงานทุจริต เงินที่ได้จากการลักขโมย เงินที่ได้จากการโกงคนอื่น เงินที่ได้จากการพนันทุจริตหมายถึงอะไรคะ ทุจริตคือตรงข้ามกับคำว่าสุจริต สุจริตคือสิ่งไม่ดี กระทำแล้วไม่ดีนะคะนักเรียน ต่อไปรายจ่ายที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะคะ รายจ่ายที่เหมาะสมก็คือค่าอาหาร ค่าขนม ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่ารถโดยสารประจำทาง ค่ารักษาพยาบาล ค่ายา รายจ่ายที่ไม่เหมาะสมยกตัวอย่าง ซื้อเสื้อผ้ามากจนเกินไปหรือแบบว่าเราซื้อเสื้อผ้าเกินความจำเป็นเนาะซื้ออาหารที่ไม่มีประโยชน์ ซื้อเกมหรือซื้อของเล่นที่แพงๆซื้อยาเสพติดต่างๆทำให้เกิดโทษนะคะ ตัวนี้เป็นการใช้จ่ายที่ไม่เหมาะสม การบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนเขียนบันทึกรายได้และรายจ่ายของครอบครัวตนเองลงในแผนผังความคิดที่กำหนดให้ ตัวนี้เป็นแผนแผนความความคิดในเรื่องรายได้ของครอบครัวนะคะ อีกแผ่นหนึ่งเป็นรายจ่ายของครอบครัวนะคะ คุณครูมีทั้งหมดสี่ช่องให้นักเรียนลง รายจ่ายของครอบครัวลงไปนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ